อันนี้ คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ จุลินทรีย์นี้เป็นเป็นเป็นสีแดง แล้วก็อันนี้ทิ้งไว้น่าจะ น่าจะ สามอาทิตย์แล้วครับผม กลายเป็นแดงม่วงเลยที่ทำไว้ จะใช้ประโยชน์ตัวนี้ต่อนอกจากตัวนี้จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ใช้ เป็นปุ๋ยทางใบทางราก ผมจะทดลอง เอามาทำเป็น ผสมกับส่วนผสมอื่นให้สำหรับฉีดพ่นป้องกันแมลง ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะครับ ก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ เหล้าขาว เหล้าขาวนี้ผมใช้สี่สิบดีกรีเลย อันนี้สามร้อยสามสิบมิลลิมิลลิเมตร ขวดละหกสิบห้าบาท ถือว่ามันแพงจัง อันนี้น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู สิบสองบาท ก็น้ำส้มสายชูปกติ อันนี้ก็จะเป็นกากน้ำตาลนี่ผมตวงมาแล้ว ถ้วยอันนี้มัน ตวงกับ ตวงกับตัวนี้อันนี้คือสามร้อยมิลลิลิตร ผมก็เลยเอาเทเอาน้ำใส่ขวดเต็มๆเนี้ย แล้วก็เทใส่ถ้วย ว่าได้กี่ถ้วยสรุปแล้วได้สามถ้วยก็คือถ้วยหนึ่งเนี้ย ก็คือ อ่ามีปริมาณเท่ากับหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็คือกากน้ำตาลกากน้ำตาลนี่ผมเอามาจากแบ่งเอามาจากนะ ถังใหญ่ เนี่ยกลิ่นจะเหมือนเหล้าขาวเลย กากน้ำตาลหมัก แล้วก็จะมีนมอันนี้เอาไว้สุดท้าย เอาไว้ตอนจะฉีดพ่นค่อยผสมนม เป็นสารให้เป็นจับใบจับใบไม้ครับผม เริ่มแรกผมก็จะ ง่ายๆอัตราส่วนก็ผมใช้ขวดนี้ในการผสมเป็นเชื้อ แล้วค่อยไปผสม น้ำฉีดพ่นอีกทีหนึ่ง